นิยายเสียงวาย เรื่องสาบานรักแด่เจ้าแมวโฉด เขียนโดย คามุอิเคียว หากชื่นชอบผลงานสามารถกดติดตามและสนับสนุนได้ทุกช่องทางค่ะ นิยายเรื่องนี้เขียนขึ้นจากจินตนาการของผู้แต่ง ไม่มีความเกี่ยวข้องกับบุคคลสถานที่หรือเหตุการณ์จริงใดๆ อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมหรือความรุนแรงและพฤติกรรมที่ไม่ควรลอกเลียนแบบ ตัวละครมีอาการหึงหวงอย่างรุนแรงและปรารถนาที่จะครอบครองอีกฝ่าย และมีเนื้อหาที่มีผลกระทบต่อจิตใจที่อาจกระตุ้นหรือทริกเกอร์ผู้ฟังถึงประสบการณ์เลวร้ายในอดีตได้ หากฟังแล้วรู้สึกไม่ใช่แนวทางแนะนำให้กดออกรับชมเรื่องใหม่ที่เหมาะสมค่ะ สำหรับผู้ฟังที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง บทที่ 42 ชาตินี้ข้าจะรักมั่นต่อหลี่หานโจว ยามหยิน 3-4:59 น.ภายใต้เงามืดมิดมีเพียงแสงสลัวจากโคมไฟซึ่งแขวนไว้หน้าห้อง ชางเย่วฉินลืมตาตื่นขึ้นมาอย่างสลึมสลือเพียงเพราะเขารู้สึกตัวว่าคนข้างกายกำลังขยับกายลุกจากเตียงต่าง หลี่เหรินเจินชะงักก่อนจะหันกายไปหาบุรุษหนุ่มซึ่งเป็นผู้ที่ในอดีตเป็นตนเฝ้าใฝ่คะนึงหามาตลอด10 ปีกำลังงัวเงียตื่นเพราะตนขยับกายลุก ริมฝีปากเรียวหยักสวยขยับเอ่ยด้วยน้ำเสียงนุ่มลึกแผ่วเบา ข้าทำเจ้าตื่นหรือ ซุ้มเสียงทุ้มลึกแต่นุ่มนวลอ่อนโยนเอ่ยถามขึ้นภายใต้ความมืดมิดชางเย่วฉินพยายามปรับสายตาของตนด้วยการกระพริบดวงตาเพื่อให้คุ้นชินกับความมืดสลัว แต่ภายใต้ความมืดทำให้ตัวเขามิอาจมองเห็นใบหน้าคมคายงดงามขององค์รัชทายาทหนุ่มได้ชัดเจน มันพร่าเลือนแต่ก็ยังคงรูปให้เขาได้พอมองออก พระองค์จะไปแล้วหรือพะยะค่ะ ชางเย่วฉินเพียงแต่เอ่ยถามบางสิ่งบางอย่างขึ้นมาราวกับว่าคาดเดาสถานการณ์เช่นนี้เอาไว้ล่วงหน้าแล้วเพียงแค่รอวันเวลาเท่านั้น หลี่เหรินเจินผุดรอยยิ้มภายใต้ความมืดแววตาหงอ่อนโยนและคนอ่อนใจมองคนงามที่เฉลียวฉลาด แม้เขาจะมิเคยเอ่ยสิ่งใดหรือบอกเล่าเรื่องราวอันใดให้อีกฝ่ายรับรู้มาก่อน แต่ชางเย่วฉินก็คาดการเรื่องและสถานการณ์เช่นนี้ไว้ล่วงหน้าได้อย่างคนมองทะลุปรุโปร่ง อาเย่วเจ้าอยากจะไปพร้อมกับข้าหรือไม่ กระแสเสียงที่ทั้งมั่นคงและจริงใจเอ่ยถามชางเย่วฉินรับรู้ความหมายที่หลี่เหรินเจินเอ่ย เพียงแต่เขายังมิอาจกลับไปยังเจียงหนานพร้อมกับอีกฝ่ายในยามนี้ได้ เขายังมีเรื่องค้างคาที่ยังไม่ได้รีบแก้ไขและยังมีบิดาซึ่งเริ่มชราขึ้นทุกวันอยู่ที่นี่ ไม่ไปพะยะค่ะกระหม่อมจะอยู่กับท่านพ่อที่นี่ช่วยเหลือท่านทำงานหลี่เหรินเจินเพียงขบกัดริมฝีปากล่างของตนเบาๆแม้จะคาดเดานิสัยของชางเย่วฉินเอาไว้แล้วว่าบุรุษหนุ่มดวงตาใบหลิวมีลักษณะนิสัยอย่างไร แต่ก็แอบคาดหวังให้อีกฝ่ายตอบในสิ่งที่ตนอยากได้ยินบ้าง เจ้าช่างกตัญญูรัชทายาทหนุ่มถอนหายใจแผ่วเบาเช่นนั้นรอข้าข้าจะต้องกลับมาหาเจ้าอย่างแน่นอน หลี่เหรินเจินยิ้มพรายท่ามกลางความมืดสลัวชางเย่วฉินนิ่งก่อนจะขยับตัวลุกขึ้นนั่งเผชิญกับบุรุษหนุ่มผู้สูงศักดิ์ เจินหลินข้าจะรอท่านอยู่ที่นี่รอท่านมารับข้าอีกครั้ง ชางเย่วฉินไปเอาความกล้ามาจากไหนมิรู้เพียงเพราะได้ยินเสียงลมหายใจที่ถอดถอนออกมาภายใต้ความมืด บุรุษหนุ่มดวงตาเรียวใบหลิวถึงกับรู้สึกผิด จึงได้รีบตัดสินใจเอ่ยสิ่งที่หากผู้อื่นมาได้ยินก็นับว่าหัวเขาอาจจะหลุดออกจากบ่า หลี่เหรินเจินเพียงแค่ตกตะลึงอยู่ในใจเมื่อได้ยินวาจาใกล้ชิดเป็นกันเองจากคนตรงหน้า จู่ๆหัวใจเหมือนถูกความอบอุ่นกบกอดอย่างนุ่มนวลใบหน้าคมคายงดงามโน้มลงมาเพียงเพื่อจุมพิตบนริมฝีปากบางเย็นอย่างแผ่วเบา ชางเย่วฉินเงยใบหน้าขึ้นตอบรับการกระทำของร่างสูง บุรุษหนุ่มเจ้าของดวงตาใบหลิวพริ้มคู่งามขยับกายรับสัมผัสอันนุ่มนวลจากบุรุษผู้สูงศักดิ์ด้วยความรู้สึกโหยหา ชางเย่วฉินเข้าใจอีกฝ่ายเพราะหลี่เหรินเจินมาที่นี่เพื่อมาสืบข่าวจึงมิสามารถอยู่นานไปกว่านี้ได้และสถานการณ์ที่ซูโจวเริ่มผ่อนคลายลงเนื่องจากจิวอ๋องที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสฟื้นขึ้นมา ถึงแม้จะฟื้นสติรอดพ้นจากความเป็นความตายแต่หลังจากนั้นยังมีอาการเดี่ยวสุดเดี่ยวไข้ ทำให้เซียววีหลงอยู่ไม่เป็นสุขมาตลอด1 สัปดาห์หลังจากจิวอ๋องฟื้น ความวุ่นวายเช่นนี้คงมิดีแน่จะต้องรีบขอผู้แทนพระองค์คนใหม่ลงมาจึงจะดีที่สุดและชางเย่วฉินหากคิดไม่ผิด ผู้ที่จะต้องมาแทน หากมิใช่เชื้อพระวงศ์ก็คงเป็นองค์รัชทายาทมาด้วยตัวพระองค์เอง อาเย่วตรงนั้นของข้าชูชั่นขึ้นแล้ว ซุ้มเสียงที่เคยนุ่มลึกอ่อนโยนก่อนหน้าแปรเปลี่ยนทั้งทุ้มลึกและแหบพร่า ชางเย่วฉินถึงกับพวงแก้มร้อนขึ้นมาเขายังคงปรับตัวมิได้มีคุ้นเคยกับเรื่องเช่นนี้มากนัก จึงออกอาการเลิกหลักเก้อเขินหน่อยๆเช่นนั้นให้ข้าใช้มือนวดคลึงดีหรือไม่ ดีแต่ข้าอยากให้เจ้าใช้ริมฝีปากของเจ้ามากกว่า เอ่ยวาจาร้องขอแผ่วเบาแต่ชางเย่วฉินยังทำไม่เป็นจึงยังคงมิกล้าตอบรับ เกรงว่าจะมิดีเอาไว้คราวหน้าหากท่านมาที่นี่อีกครั้ง ได้เจ้าเอ่ยออกมาแล้วอย่าได้คืนคำลีเหรินเจินยิ้มมุมปากก่อนจูบบนริมฝีปากของชางเย่วฉินอีกทีทำเอาเจ้าลูกกวางขาวเช่นชางเย่วฉินคล้ายรู้สึกว่าตัวเองตกหลุมพรางของผู้ล่าเช่นหลี่เหรินเจินเข้าให้แล้ว ค่ำคืนนั้นชางเย่วฉินใช้เพียงแค่มือเรียวสวยนวดคลึงสัดส่วนที่ร้อนระอุจนเสร็จสิ้น และหลี่เหรินเจินจึงได้จากไปทิ้งไว้เพียงความรู้สึกที่อบอุ่นในใจให้แก่ชางเย่วฉิน หลังจากนั้นผ่านไป1 สัปดาห์อาการของหลี่หานโจวเริ่มดีขึ้นจนสามารถลุกออกมาเดินเล่นรับลมภายนอกเรือนพักพร้อมกับเซียววีหลงที่ยามนี้ดูแลปรนนิบัติพระสวามีตนอย่างใกล้ชิด ใครเห็นก็นับว่าจิ๋วอ๋องเลือกคนมิผิดพระชายาบุรุษอย่างเซียววีหลงนับว่าคู่ควรแล้ว เพราะอาการบาดเจ็บของหลี่หานโจวรู้ถึงหูของหลี่หวนตี้ที่เจียงหนานทำให้มีพระบัญชาลงมาให้นำตัวหลี่หานโจวว่าเดินทางกลับมารักษาตัวยังเจียงหนานทันที เซียวอวี้หรงยิ้มกริ่มเพราะเขาคิดเอาไว้แล้วว่าหลี่หวนตี้ต้องมีบัญชาลงมาเช่นนี้ เจ้าเหมือนอยากจะกลับเจียงหนานยิ่งกว่าข้าเสียอีกหลี่หานโจวเอ่ยขึ้นยามเมื่อคนทั้งคู่ยืนอยู่ด้วยกัน แม้ภายนอกยามนี้สายฝนจะมิได้ตกลงมาแต่ท้องฟ้ามีหมู่เมฆสีเทาคอยบดบังท้องนภาเอาไว้จึงไร้แสงแดดสาดส่องลงมา บรรยากาศโดยรอบจึงอบอ้าวและชื้นแฉะกลิ่นอายของดินเจือนจางลอยอบอวลในอากาศให้ความรู้สึกใกล้ชิดกับธรรมชาติ ถึงอยู่ที่นี่ไป พวกเราก็คงช่วยอะไรมิได้มิใช่หรืออีกอย่างเจ้าบาดเจ็บสาหัสเช่นนี้ข้าก็อยากให้เจ้ากลับไปรักษาตัวที่เจียงหนานเหมือนกันหลี่หานโจวส่งเสียงคือในลำคอแววตาเยือกเย็นงดงามดูสูงส่งและเย่อหยิ่งแฝงเสน่ห์ให้คนมองรู้สึกหลงไหล กระทั่งเครื่องหน้างดงามคมสันสมส่วนที่เริ่มเด่นชัดปลายจมูกที่โค้งมนหน้าขบกัด ริมฝีปากเรียวที่มักเอวาโจร้ายทุกๆอย่างของดรุณหนุ่มช่างเหมือนรูปปั้นของเทพเซียนบนสวรรค์ ถึงจะบาดเจ็บจนหมดสภาพเรือนผมสีดำนิลที่ยาวหยักศกเล็กน้อยปล่อยยาวไปตามไหล่กว้างที่แข็งแกร่ง ยังมิอาจลดทอนรัศมีของผู้สูงศักดิ์ของสายเลือดมังกรลงได้ เซียวอวี้หรงอดมิได้ที่จะชื่นชมและอยากให้หลี่หานโจวหายจากอาการบาดเจ็บยิ่งเร็วก็ยิ่งดี ข้าไม่คิดตายจากเจ้าไปง่ายๆหรอก ข้ารู้ข้ารู้เจ้าอย่าเอ่ยเรื่องแบบนี้อีกเลย เซียวอวี้หรงห้ามปรามปากร้ายๆของแมวโฉดข้างกาย การที่หลี่หานโจวรอดพ้นจากความเป็นความตายมาได้นับว่าปาฏิหาริย์ เพราะสภาพนั้นรุนแรงกว่าที่เห็น เพราะโอสถทิพย์จากตู้จื่อเวยมากกว่าทำให้อาการบาดเจ็บภายในฟื้นคืนอย่างรวดเร็วหลี่หานโจวเองก็เป็นผู้ฝึกวรยุทธ์ทำให้ฟื้นตัวได้เร็วกว่าคนธรรมดา ก็นับว่าคราวนี้การตัดสินใจของเซียวอวี้หรงได้ช่วยชีวิตแมวโฉดหลี่หานโจวให้รอดจากความตายจริงๆอดคิดมิได้ว่าชาติภพก่อนย้อนเวลาหลี่หานโจวที่พ่ายแพ้จากหลี่เหรินเจินจะมีสภาพบาดเจ็บหนักแค่ไหน ในยามนั้นหัวใจก็เจ็บปวดขึ้นมาอย่างมิทราบสาเหตุแม้จะเป็นหลี่หานโจวคนเดียวกันแต่เซียวอวี้หรงรู้สึกอยากกลับไปพบหลี่หานโจวในยามนั้นเช่นกัน เขาจะกลับมามีสติอีกครั้งหรือไม่ เป็นคำถามในใจที่ยากจะได้คำตอบเรื่องราวต่อจากนั้นเซียวอวี้หรงที่อยู่ตรงนี้มิอาจรับรู้ได้อีก แต่เขาปรารถนาสุดหัวใจให้อีกฝ่ายกลับคืนสติและใช้ชีวิตอยู่ต่อไป เขาที่เดิมทีแยกมิออกว่าโลกที่เขาเคยอยู่คือความจริงหรือโลกที่เขายืนอยู่เคียงข้างหลี่หานโจวยามนี้คือความฝันหรือเปล่า แต่มิว่าจะโลกไหนมันก็คือความจริงสำหรับเขา ที่เคยผ่านเรื่องราวมากมายมาแล้วและเขาปรารถนาที่จะอยู่ที่โลกแห่งนี้มากกว่าจะกลับไปติดอยู่ในวังวนเช่นนั้นอีกต่อไป อยู่ในสถานที่ราวกับกรงขังไร้ซึ่งอิสรภาพไร้ซึ่งทุกสิ่งหลี่หานโจวลอบมองเซียวอวี้หรงเล็กน้อย ดวงตาหงสะท้อนคลื่นอารมณ์สับสนในดวงตานับตั้งแต่ที่เขาฟื้นบุรุษหนุ่มเจ้าของดวงตาดอกท้อคู่งามก็เอาแต่ตัวติดเขาราวกับกำลังกังวลอะไรบางอย่าง มันทั้งน่าสงสัยและรู้สึกผิดปกติเดิมเซียวอวี้หรงก็ทำตัวแปลกประหลาดอยู่แล้ว แต่คราวนี้ยิ่งแปลกมากกว่าเดิมแต่ก็นับว่าไม่ได้เลวร้ายหรือน่ารำคาญ ยิ่งอีกฝ่ายตัวติดเขาเช่นนี้นับว่าอยู่ในสายตาตลอดเวลาก็นับว่าดี และการที่ทุกๆวันตื่นขึ้นมาพบใบหน้าเซียววีหลงเป็นคนแรกเสมอเป็นเรื่องที่เขาคุ้นชินไปแล้ว หากตื่นขึ้นมาแล้วไม่เจอดรุณหนุ่มมักรู้สึกกังวลและหงุดหงิดขึ้นมาอย่างมิทราบสาเหตุ เอาเถิดข้ามิเอ่ยเรื่องที่ทำให้เจ้ากังวลใจแล้วหลี่หานโจวเพียงแสดงสีหน้าเชิดเล็กน้อยราวเด็กๆเซียววีหลงอมยิ้มอย่างเอ็นดูที่เห็นอีกฝ่ายยอมโอนอ่อนให้ตนบ้าง นับตั้งแต่ฟื้นขึ้นมาหลี่หานโจวถึงแม้จะเอาแต่ใจตัวเองแต่เซียววีหลงก็ไม่คิดปฏิเสธคำขอต่างๆที่แมวโฉดของเขาเรียกร้อง บุรุษหนุ่มอยากจะให้มีช่วงเวลาดีๆเกิดขึ้นกับพวกเขาตลอดเวลา เอาไว้รอให้หลี่หานโจวหายดีเขามีเรื่องมากมายที่อยากจะเอ่ยกับอีกฝ่าย อย่างน้อยเขาก็มีบุตรให้หลี่หานโจวแล้วคนหนึ่ง เรารีบกลับเข้าไปในห้องเถิดเดี๋ยวเจ้าจะกลับมาป่วยอีก เซียววิหลงค่อยๆประคองร่างของหลี่หานโจวเดินกลับไปยังห้องพักฟื้นเช่นเดิมท่ามกลางสายตาของบรรดาทหารองครักษ์และเด็กรับใช้ของพวกเขา วันต่อมาชางเย่วฉินได้มีโอกาสมาพูดคุยกับเซียววิหลงต่อให้เซียววิหลงจะทำตัวติดกับหลี่หานโจวตลอดเวลา แต่เมื่อชางเย่วฉินมาอีกฝ่ายก็รีบพาตัวเองออกมาพบทันที ทำให้หลี่หานโจวถึงกับอึ้งและคาดโทษเซียววิหลงไว้ล่วงหน้าทันทีที่กล้าทิ้งเขาไป เมื่อมาพบกันชางเย่วฉินได้กล่าวขอโทษเรื่องเกี่ยวกับองค์รัชทายาทเดิมเซียววิหลงเกือบลืมไปแล้ว จึงได้รับรู้มาว่าหลี่เหรินเจินมาสืบราชการลับจริงๆเขาคิดมิผิดสวรรค์คงยกหน้าที่การแก้ปัญหาเขื่อนแตกนี้กับหลี่เหรินเจินเหมือนในอดีตชาติ แต่สิ่งที่ทำให้เขาแปลกใจคือชางเย่วฉินต่างหากคนคนนี้สามารถดึงดูดหลี่เหรินเจินมากกว่าที่เขาคิดเอาไว้เสียอีก แม้ในใจลึกๆเซียววีหลงจะแอบอิจฉาทว่าความรู้สึกของเซียววีหลงที่มีให้กับหลี่เหรินเจินก็คือเรื่องราวในอดีตชาติส่วนตอนนี้เขาเองก็ไม่ได้รู้สึกว่ารักอีกฝ่ายเท่ากับช่วงแรกๆมันจืดจางลงเองและหลี่เหรินเจินก็คงเช่นกันเพราะชาตินี้เขาเจอชางเย่วฉินและความรู้สึกมากมายเหล่านั้นมีคนยินดีรับอย่างเต็มใจและชอบหลี่เหรินเจินเช่นกันชายผู้นั้นก็คงรู้สึกยินดีมากกว่า แบบนี้มันดีแล้วมันสมควรจะต้องเป็นแบบนี้ตั้งแต่แรก เซียววิหลงยิ้มอย่างยินดีเพราะเรื่องราวมันได้คลี่คลายลงแล้ว แต่ก็มีบางเรื่องที่เขาถึงกับตะลึงเมื่อรู้ว่ามู่เหวินฉินไม่ได้คิดตามตาหย่าชางเย่วฉินอีกต่อไปเพราะมู่เหวินฉินมีใจให้กับหมอหลวงฝึกหัดผู้หนึ่ง เซียววิหลงตะหงิดในใจใช่คนที่เขารู้จักหรือไม่ พอเอ่ยชื่อของตู้จื่อเวยขึ้นมาชางเย่วฉินจึงพยักหน้ารับ ทำไมชางเย่วฉินจึงรู้เรื่องพวกนี้ได้สาเหตุก็เพราะหลี่เหรินเจินเอ่ยบอกให้ชางเย่วฉินรับรู้ ดูสิท่าทางหลี่เหรินเจินจะหลงชางเย่วฉินมากกว่าที่เขาคิดเอาไว้เสียอีก หลังจากที่พวกเขาพูดคุยเรื่องราวกันพอสมควรจึงแยกย้ายไปทำหน้าที่ชางเย่วฉินจะยังคงอยู่ที่ซูโจวกับบิดาจนกว่าจะคลี่คลายเหตุการณ์ลงได้ จากนั้นเมื่ออาการของหลี่หานโจวหายดีจนสามารถออกเดินทางไกลพวกเขาทั้งจวนอ๋องจึงได้เดินทางกลับ ซุนกงกงที่มาด้วยต้องทำงานหนักเพราะเป็นตัวแทนของจิวอ๋องในช่วงที่พักรักษาตัว จึงหัวหมุนไปหมดพอได้เดินทางกลับท่านผู้อาวุโสถึงกับหมดเรี่ยวแรงโชคยังดีที่เจ้าสุยอาสาช่วยดูแลจึงได้รับความเอ็นดูจากซุนกงกง พอกลับถึงเจียงหนานจึงได้รู้ข่าวว่าผู้แทนพระองค์ที่จะไปยังซูโจวคราวนี้คือองค์รัชทายาทหลี่เหรินเจินเป็นไปตามที่คาดคิดจริงๆเขาเชื่อว่าหลี่เหรินเจินจะต้องแก้ไขปัญหาเขื่อนแตกและช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนอย่างสมควร ช่วงเหตุการณ์เขื่อนแตกเป็นเหตุการณ์แรกที่เป็นไปตามอดีตชาติ เช่นนั้นเหตุการณ์ต่อจากนี้ก็คงจะเกิดขึ้นตามเดิมการสู้รบกับชาวตาตาก็คงหลีกเลี่ยงมิได้แต่การยึดครองพื้นที่จงหยวนเดิมกลับคืนแต่มิรู้ว่าสถานะของหลี่หานโจวในยามนั้นเขาจะเป็นเช่นไร อาจจะกลายเป็นแม่ทัพที่ถือกระบี่ขี่อาชานิวนการ ออกสู้รบกับพวกนักรบชาวตาตาก็เป็นได้แต่นั่นเป็นเรื่องภายในอนาคตที่เซียววีหลงได้แต่คาดเดาและมิอาจรับรู้ได้ในตอนนี้ เพราะตัวเขาเปลี่ยนโชคชะตาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นภายหน้าจึงมิอาจรู้2 ปีผ่านไป แสงแดดยามรุ่งอรุณเริ่มสาดส่องบรรดานกน้อยตัวเล็กๆต่างพากันเริ่มออกมารับไออุ่น ไอควันหมอกจางๆจากน้ำค้างลอยฟุ้งในบางจุดจากความหนาวเย็นของยามราตรีที่ผ่านมา แต่กระนั้นผู้คนในเจียงหนานก็ยังคงใช้ชีวิตกันอย่างเดิมเหมือนทุกครั้ง เสียงไม้กระทบกันสร้างเสียงที่ดังหนาทึบแกรกแกรกกันไปจากการเสียดสีกระทบกันพร้อมกับเรือนร่างของเด็กหนุ่มที่กำลังใช้สองมือจับกระบี่ไม้ด้วยท่าทางมั่นคง ออกแรงตวัดกระบี่ไม้กระทบกับหุ่นไม้เบื้องหน้า ยามรุ่งอรุณนี้จือซานได้เริ่มทำการฝึกฝนเช่นนี้ราวกับเป็นกิจวัตรประจำวันของดรุณหนุ่ม ดวงตาเรียวคมจดจ้องและมีสมาธิในการกระทำเช่นนี้อย่างจริงจัง เดิมจือซานก็เป็นผู้ที่มีความคิดจริงจังกับการทำอะไรบางอย่างด้วยความละเอียดรอบคอบเป็นปกติ แม้สิ่งที่เขากำลังทำคือการฝึกฝนร่างกายเขาก็ยังคงทำมันอย่างตั้งใจ นิสัยเช่นนี้ไปหวินและชงชัยต่างก็ชื่นชมพวกเขาได้รับหน้าที่เป็นอาจารย์ผู้ฝึกสอนด้านวิชาบูให้แก่องค์ชายจือซาน ยามนี้เด็กน้อยที่เคยทุกข์จากการถูกจับไปขายในตลาดค้าทาสเมื่อ2 ปีก่อนมาบัดนี้ได้กลายเป็นพยัคฆ์ตัวน้อยเคียงข้างเซียววิหลงและหลี่หานโจวในฐานะบุตรชาย แม้จือซานจะมีฐานะสูงกว่าไปหวินและชงชัยแต่เขาก็มิลืมว่าตัวเองเคยอยู่ในสถานะใดมาก่อน จึงปฏิบัติตัวอย่างสุภาพและเคารพนอบน้อมจนเป็นที่รักใคร่ภายในจวนอ๋อง วันนี้พอเท่านี้ขอรับองค์ชายไปหวินกล่าวทำให้จือซานหยุดชะงักก่อนจะค้อมศีรษะให้ไปหวินอย่างมีมารยาท ขอบคุณท่านอาจารย์ขอรับ ท่านไปพักผ่อนเถิดดูเหมือนเจ้าสุยจะมารอท่านแล้วไปหวินมองเจ้าสุยที่ยามนี้เติบใหญ่ขึ้นอย่างมาก เรียกได้ว่าสูงมากกว่าใบหน้าคมเข้มเด่นขึ้นมาแถมตัวยังสูงขึ้นอีก จือซานจึงได้ขอตัวเดินไปหาเจ้าสุยที่ตอนนี้ฐานะของเจ้าสุยเองก็เป็นถึงบุตรบุญธรรมของซุนกงกงไปแล้ว ดรุณหนุ่มทั้งสองต่างก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตใหม่ ท่านอ๋องน้อยน้ำบ๊วยเย็นๆขอรับ เจ้าสุยยิ้มยกถือถ้วยน้ำบ๊วยเย็นๆที่ได้เตรียมไว้บ่าวสาวทั้งสองที่มีหน้าที่ติดตามเจ้าสุยต่างก็ช่วยวางถาดจัดเตรียมให้แก่จือซาน ท่านเริ่มเหมือนซุนกงกงแล้ว จือซานเอ่ยแซวดารุณหนุ่มร่างสูงที่เปรียบเหมือนพี่ชายอย่างน้อยจุดเริ่มต้นของพวกเขาก็ถูกเซียววีหลงพาตัวออกมาจากตลาดค้าทาสเหมือนเหมือนกัน จือซานจึงมองเจ้าสุยเป็นเหมือนพี่ชายของเขาผู้หนึ่ง เดี๋ยวนี้เริ่มหยอกล้อเก่งขึ้นแล้วนะขอรับ เจ้าสุยรับคำหยอกของจือซานแล้วรินน้ำบ๊วยใส่น้ำแข็งลงให้จือซานดื่มทั้งสองพูดคุยกันเล็กน้อยเพราะหลังมื้อเช้าจือซานก็ต้องไปเรียนหนังสือ เจ้าสุยได้รับหน้าที่ติดตามไปด้วย ข้าคิดถึงท่านพ่ออวีหลงจังป่านนี้ท่านกับบิดาหานโจคงได้ท่องเที่ยวชมตามสถานที่ต่างๆมิรู้ว่าจะกลับมาอีกเมื่อใด จือซานหลังจากได้เป็นบุตรบุญธรรมของเซียววีหลงและหลี่หานโจก็เริ่มใช้สรรพนามเรียกขานกันใหม่กว่าจะเรียกจนไม่ขัดเขินก็ใช้เวลาหลายเดือนพอควร ข้าเองก็คิดถึงท่านทั้งสองเหมือนกันขอรับพอทั้งคู่มิอยู่จวนอ๋องก็เงียบสงบจนเกินไป ทั้งคู่ต่างมองหน้ากันก่อนจะถอนหายใจพร้อมกันอย่างมิได้นัดหมาย ใช่ยามนี้บุรุษหนุ่มทั้งสองคนออกไปท่องเที่ยวในสถานที่ต่างๆจวนอ๋องจึงเงียบสงบแต่ก็อยู่ภายใต้การดูแลอย่างเข้มงวดของซุนกงกงและเจ้าสุยเพราะหลี่หานโจและเซียววีหลงมักใช้เวลาในการเดินทางท่องเที่ยวไปตามสถานที่ต่างๆนานเกือบเดือนนานๆจึงกลับเข้ามาที่จวนอ๋อง มันเริ่มต้นนับตั้งแต่ที่หลี่หานโจเดินทางกลับมาจากซูโจวเมื่อ2 ปีก่อนหลังจากจิวอ๋องหายดีจนฟื้นร่างกายกลับมาดั่งเดิม จึงได้เข้าวังหลวงไปเพื่อขออนุญาตหลี่หวนตี้ได้ขอออกเดินทางท่องเที่ยวเพื่อพักฟื้นร่างกายหลี่หวนตี้ทรงรักและเอ็นดูหลี่หานโจวเมื่อโอรสซึ่งบาดเจ็บปางตายรอดชีวิตกลับมาพระองค์จึงโอนอ่อนตอบรับเจตนารมณ์ของหลี่หานโจว ทำให้เซียววิหลงและหลี่หานโจวได้ออกไปท่องเที่ยวในสถานที่ต่างๆตลอดจนเข้าสู่ปีที่2แล้ว และทั้งคู่ก็นำของแปลกประหลาดติดไม้ติดมือมาฝากเสมอ คงเพราะเซียววิหลงมีความสุขหลี่หานโจวก็ทำตามใจอีกฝ่ายเสมอจือซานหวังว่าทั้งคู่จะมีความสุขในการเที่ยวครั้งนี้ คงมิทำเรื่องมิงามกลางป่ากันหรอกกระมัง ฮัดเชย หืมเจ้าหนาวหรือ น้ำเสียงเย็นเอ่ยถามเนิบนาบขึ้นใบหน้าเรียวคมคายที่มีสันชัดเจน แอบชิดอยู่ใบไหล่เรียวของบุรุษหนุ่มผู้เป็นเจ้าของดวงตาดอกท้อคู่งาม เย้ายวน เซียววิหลงซึ่งเอาหน้ามุดผ้านวดเอ่ยเสียงอู้อี้ตอบกลับคงเป็นเช่นนั้นหลี่หานโจวขยับผ้านวมขึ้นมาคลุมเซียววิหลงให้มิดชิดกว่าเดิม ทำให้บุรุษหนุ่มแทบจมลงในผ้านวมที่ภายใต้มีความอุ่นร้อนของผิวกายที่แนบชิด รีบทำเร็วเถอะหานโจวจะได้ออกเดินทาง สิ้นเสียงของเซียววิหลงหลี่หานโจวก้มลงบทจูบที่ลำคอขาวซึ่งแดงระเรื่ออย่างนึกมันเขี้ยวก่อนจะกระชับเอวสอบของเซียววิหลงที่ยามนี้มีสิ่งที่ยิ่งใหญ่ราวกับเสาค้ำสวรรค์สอดแทรกขยับกายเข้าออกอีกครั้ง เซียววิหลงส่งเสียงกระเสาเครือครางแผ่วเบาในลำคอตามจังหวะที่ขยับเคลื่อนไหว สิ่งที่เครียดขึงค่อยๆขยับดอกเบญจมาศยิ่งดูดกลืนมากเท่าใดก็ยิ่งรู้สึกว่ายังมิเพียงพอหลี่หานโจวก้มลงพรมจูบดูดเม้นลำคอขาวไล้ไปยังใบหูพวงแก้มและริมฝีปากเรียวบางโค้งที่มักมีรอยยิ้มอันมีเสน่ห์ รุกไล่พัวพันระหว่างริมฝีปากและลิ้น ยิ่งหลี่หานโจวขยับเคลื่อนความปรารถนาความรู้สึกที่แล่นปราบจากก้นกบแล่นไปทั่วร่างจนเซียวอวี้หรงถึงกับปลายเท้ายังหงิกงอส่งเสียงครางครวญกระเส่าออกมาอย่างมิอาจ พลางเอ่ยคำน่าละอายออกมา ทั้งคู่รมรันพันตูกันอยู่ใต้ผ้านวมก่อนจะมาถึงสุดปลายทางของขอบฟ้าแรงขับเคลื่อนจึงเร่งก่อนที่จะกระตุกจนกระทั่งปลดปล่อยความต้องการ ทั้งคู่นอนอิงแอบแนบชิดกันและกันบนฟูกนอนที่อยู่ในกระโจมนอนส่วนตัว ที่สร้างขึ้นอยู่ท่ามกลางป่าเขาที่พวกเขาเดินทางท่องเที่ยว หลังจากพักจนลมหายใจกลับคืนเป็นปกติหลี่หานโจวจึงลุกขึ้นหยิบเสื้อคลุมกายขึ้นมาคลุมเรือนร่างสมส่วนและแข็งแกร่ง2 ปีที่ผ่านมาหลี่หานโจวเติบใหญ่ขึ้นมาอย่างองอาจสง่าผ่าเผย เรือนร่างสูงใหญ่ไหล่กว้างลำตัวมีสัดส่วนโดยพ้าบั้นเอวสอบที่เล็กแต่ทรงพลัง เรียวขายาวเหมาะเจาะไม่มีสัดส่วนเกิน กล้ามเนื้อได้รูปงดงามดวงพักที่คมชัดมีสันกรามเด่นจมูกโด่งคมคายกับดวงตาหงแดนเฟิ่งเหยียนที่ดูเย็นชาสูงส่ง คงมีเพียงร่องรอยแผลเป็นที่อยู่เหนือคิ้วเรียวที่ได้มาจากอุบัติเหตุครานั้น แม้มันจะแตกต่างกันจากรอยคมกระบี่ของอดีตชาติแต่มันก็อยู่ในตำแหน่งเดียวกัน แต่นับวันหลี่หานโจวก็เริ่มคล้ายกับหลี่หานโจวในอดีตชาติของตนยิ่งขึ้นเรื่อยๆอาจจะมีบางมุมที่แตกต่างกันอยู่บ้างแต่เขาก็ยังชอบหลี่หานโจวที่เป็นเช่นนี้หลี่หานโจวเดินออกไปข้างนอกกระโจมได้สักพักจึงกลับมาพร้อมถังไม้และน้ำสะอาดเพื่อมาให้เซียวอวี้หรงได้ล้างชำระร่างกายจากกลิ่นคาวลามกที่พวกเขาทำเมื่อเช้า นับวันเจ้าก็ยิ่งคุ้นงานเซียวอวี้หรงมองแมวโฉดของตน แม้ความรูปหล่องดงามจะยังคงอยู่และยิ่งเด่นชัดยิ่งขึ้นเมื่อเติบใหญ่ จะมีคุณได้อย่างไรทำกับเจ้าคราใดก็ต้องเป็นข้าที่ดูแลเจ้าหลี่หานโจวกระตุกยิ้มมุมปากชวนให้คนที่มองรู้สึกคันไม้คันมืออยากไปหยิกเสียจริง นั้นหน้าที่ของเจ้า เซียวอวี้หรงโบยเพราะเขาถูกเคี่ยวกร่ำจนหมดสิ้นเรี่ยวแรงทุกครั้งที่รับเสาคำสวรรค์ ยิ่งคิดใบหน้าเรียวคมคายหล่อเหลาก็ยิ่งแดงเซียวอวี้หรงรับสิ่งนั้นได้มีขาดใจตายก็ถือว่าสุดยอดบุรุษแล้ว เดิมหลี่หานโจวรู้ตัวว่าสิ่งที่อวบหนาดูร้ายที่ระหว่างขาของเขาขนาดมิธรรมดาเซียวอวี้หรงขามิสั่นเลยก็ให้มันรู้ไป เขาจึงต้องดูแลและใส่ใจสุขภาพร่างกายของอีกฝ่ายทำหน้าที่ของสามีที่ดี แต่คนอย่างหลี่หานโจวหรือจะยินยอมรับคำอย่างเปิดเผยเขาจึงแกล้งบีบแก้มก้นงอนๆของเซียวอวี้หรงอย่างนึกมันเขี้ยวแทน ทำเอาเซียวอวี้หรงสะดุ้งร้องขอความเมตตาเจ้าแมวโฉดที่กางกรงเล็บใส่เขาแม้จะรู้ว่าหลี่หานโจวเป็นคนเช่นไรจนนึกเคืองมิลง แต่อย่างน้อยตัวเขาก็รู้ดีว่ายามนี้หลี่หานโจวรู้สึกเช่นไรต่อตน เขาเป็นบุรุษเพียงผู้เดียวที่หลี่หานโจวรัก ถ้ามันช้ำข้ามีให้เจ้าทำแล้วนะ เซียววีหรงเอ่ยขู่ซึ่งคนอย่างหลี่หานโจวหรือจะรู้สึกกลัวจากคำขู่แน่นอนว่าเซียววีหรงรู้ดีสุดท้ายก็เป็นเขาที่ยอม ใช่สิเขามันทาสแมวต่อให้แมวดุร้ายใส่ก็ยังอยากสัมผัสแล้วจับมาขยุมอยู่ดี หลังจากผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้าอาภรณ์เรียบร้อยเซียววีหรงถึงกับปวดเอวเดินเป็นปูไปยังกองไฟ ที่พวกเขากองไว้เมื่อคืนซึ่งใช้ทำอาหารช่วงนี้หลี่หานโจวมักเป็นผู้ได้ทำอานให้เซียววีหรงได้กินยามเมื่อสถานที่ที่พวกเขาอยู่ไม่สะดวกที่จะหาที่พัก หากเข้าตัวเมืองหรือเขตชุมชนพวกเขาก็เลือกที่จะสั่งอาหารมาทาน เจ้านั่งรอตรงนี้ข้าดักปลาไว้ที่ริมธารเดี๋ยวจะไปเอากลับมา ปลาอีกแล้วหรือเซียววีหรงปากยู่เล็กน้อย เข้าเมืองเมื่อไหร่ค่อยหาเนื้อมากินกันหลี่หานโจวเอ่ยกลับมาแม้เขาจะเดินออกไปยังริมธารที่ห่างไกลเซียววีหรงจึงได้แต่นั่งมองหม้อต้มน้ำที่เริ่มเดือดภายในหม้อมียอดชาหอมใส่ลงไป มินานบุรุษหนุ่มร่างสูงจึงเดินกลับมาพร้อมปลาที่ดักจับมีผลไม้ป่าติดไม้ติดมือมาด้วยรวมถึงดอกกล้วยไหมป่า เซียววีหรงมองอย่างตกตะลึงงัน ภาพความทรงจำในอดีตย้อนคืนมาช่วงเวลาที่หลี่หานโจวได้ไปลักพาตัวเขาออกมา แววตาเรียวดอกท้อส่อแววระริกขึ้นมาเมื่อมองไปยังดอกกล้วยไหมป่าเขาพยายามปรับอารมณ์และน้ำเสียงให้เป็นปกติ ไปเจอมันที่ไหนหรือ เจอใกล้กับป่าใกล้ริมทางหากเจ้าชอบข้ายกให้ ข้าชอบ ชอบมากๆเซียววีหรงยื่นมือไปรับมือเรียวสั่นระริกแม้เล็กน้อยหลี่หานโจวก็ยังสังเกตทัน ดูเหมือนจะชอบมาก เขาเอ่ยพลางส่งเสียงหือขึ้นมาอย่างเป็นนิสัยหลี่หานโจวมิได้คิดอะไรจึงลงมือทำปลา ปล่อยให้เซียววีหรงชมดอกกล้วยไหมป่าที่เขาเด็ดมาให้ เหมือนครานั้นมิมีผิด ภาพที่หลี่หานโจวหยุดม้าแล้วลงไปเด็ดดอกกล้วยไหมป่ามาให้แก่ตนมันยังคงเด่นชัดเฉกเช่นเมื่อวาน ความรู้สึกที่เหมือนตัวเขาถูกปลดปล่อยจากทุกสิ่งทุกอย่าง และตรงนั้นมีเพียงเขาและหลี่หานโจวแค่สองคน หานโจวข้ารักเจ้า จู่ๆเซียววีหรงเอ่ยคำบอกรักออกมาทำให้หลี่หานโจวที่กำลังทำปลาถึงกับหยุดมือ ใบหน้าคมคายงดงามหล่อเหลาแสดงความเย็นชาออกมาราวกับจะโทษอีกฝ่ายว่ามาเอ่ยคำแบบนี้ตอนที่เขากำลังทำปลาช่างไม่รู้สถานการณ์จริงๆข้ารู้เจ้าบอกข้ามาตลอด2 ปี แล้วเจ้าเล่าหลี่หานโจววางมีดลงก่อนจะใช้น้ำทำความสะอาดมือล้างคาวปลาออกพลางเอ่ยตลอดมาเจ้ามิรู้หรืออย่างไร เซียววิหรงรีดวงตาคู่งามจดจ้องใบหน้าเย็นชาแต่ที่เห็นชัดคือใบหูขาวๆเริ่มแดงระเรื่ออย่างชัดเจน การที่จะให้แมวเย็นชาแสนร้ายกาจบอกเขาตรงๆคงจะยาก แต่เห็นได้ชัดว่าชอบเขามากแค่ไหนแต่มิเอ่ยออกมาทางคำพูดแต่แสดงออกมาจากการกระทำข้ารู้แต่ข้าก็ยังอยากได้ยินจากปากเจ้าบ้าง เซียววิหรงร้องขออ้อนวอนด้วยน้ำเสียงหวานละมุนช่างเข้ากับรอยยิ้มจากริมฝีปากเรียวบางโค้งที่เผยรอยยิ้มออกมาได้อย่างชวนมองและเจ้าเล่ห์ที่สุดหลี่หานโจวรู้สึกพ่ายแพ้เมื่อเห็นรอยยิ้มเช่นนั้นของอีกฝ่าย หลี่หานโจวหัวคิ้วกระตุกแม้ใบหน้าขาวเย็นชาจะเริ่มครึมมืดลงแต่ดวงตาหงสูงส่งก็ยังจดจ้องมองเซียวอี้หรงที่ดวงตาทอประกายมองมายังเขาทำให้หลี่หานโจวใจอ่อนลง ข้ารักเจ้าเซียววีหรง แม้คำสารภาพรักจะดูแข็งกร้าวในวาจา แต่สำหรับเซียววีหรงถือว่ามันหวานล้ำอยู่ในใจของเขา เจ้าสารภาพรักได้น่ารักมาก เซียววีหรงยิ้มกว้างยามนี้เขามีความสุขมากจริงๆแม้เขาจะเคยทุกข์ตรอมจากอดีตชาติที่แล้วแต่ตอนนี้เขาเลือกเส้นทางที่เขามีความสุข เส้นทางที่มีหลี่หานโจว เขาขอสาบานต่อสวรรค์เซียววีหรงชาตินี้จะขอรักมั่นต่อหลี่หานโจวเพียงคนเดียวและตลอดไป จนกว่าชีวิตจะหาไม่ จบบริบูรณ์ จบแล้วค่ะเรื่องราวของชาติภพนี้เรื่องราวต่อจากนี้จะเป็นการใช้ชีวิตอย่างสงบสุขของคนทั้งคู่แล้วให้คนฟังไปสานต่อเรื่องราวของพวกเขาเอาเอง หากจะให้เขียนต่อกลัวจะยาวกว่า2เล่มจบเพราะอาจจะไปถึงการต่อสู้กับชาวตาตารวมถึงไปยึดดินแดนจงหยวนทางเหนือคือต้องมีตัวละครใหม่เกิดขึ้นแน่ๆเลยตัดสินใจจบลงตรงนี้ แต่ถ้ากระแสเรื่องนี้ดีมากๆเราก็อยากลองเขียนภาค2เนื้อเรื่องก็จะไปทางการสู้รบหรือไม่ก็ไปเขียนเรื่องใหม่ที่อยู่ใน multiverse เดียวกันมีการเอ่ยถึงบางตัวละครแต่กว่าจะเขียนเราต้องไปนั่งศึกษาข้อมูลมาใช้อ้างอิง แต่เราอยากเปลี่ยนบรรยากาศไปเขียนแนวอื่นๆบ้างหากชอบผลงานสไตล์งานเราสามารถติดตามและให้กำลังใจกันด้วยนะคะ หากชอบกดไลค์กดแชร์ให้คนอื่นๆได้เข้ามาฟังเป็นการสนับสนุนช่องมุยให้เติบโตอีกทาง พักจากจีนโบราณไปฟังแนวลึกลับลี้ลับพีพีกันหน่อยเป็นงานเก่า10 ปีก่อนของมุยที่ rewrite แล้วฝากด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามช่องแมวมุยมุย